ความรู้สึกว่า รถเขาทำมาสมรรถนะดีเยี่ยมตามที่โฆษณาไว้เลยครับ First impression ก็ดี ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออน่าสนใจดีแล้วราคาจับต้องได้นั่นแหละครับเลยเป็นเหตุผลที่ เลือกซื้อ
มองว่าในการดูแลลูกค้าดีมากนะ แล้วก็ข้อสำคัญเนี่ย เรามีข้อมูลที่ทำให้ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจในการซื้อ รวมทั้งการ มองถึงอนาคตที่จะได้รับการบริการต่อไปเนี่ย ก็เชื่อมั่นว่าทางด้าน Great Wall ที่ระยองเนี่ยจะดูแลได้ดีนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญมีเซอร์ไพรส์ให้กับคุณแม่เขาอีกเอาคุณแม่พูดหน่อย <laughs>
รู้สึกดีมากเลยนะคะ ที่ทางศูนย์ เซอร์ไพรส์แบบคุณแม่ไม่ไม่ไม่คิดมาก่อนเลย ตอนแรกน้องเขาถือเค้กเข้ามา คิดว่าเซอร์ไพรส์คือเป็นวันเกิดของรถที่เรามารับครั้งครั้งแรกวันนี้ แต่กลับกลายเป็นเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่นะคะ ขอบคุณทางศูนย์มากๆนะคะ ที่ดูแลเรื่องนี้แบบ รู้สึก ดี รู้สึกความรู้สึกดีมากเลยค่ะ
สิ่งแรกที่อยากจะจะบอกก็คือว่า ถ้ามีศูนย์อยู่ในพื้นที่เนี่ย ทำให้เรามั่นใจว่าเราจะได้รับการบริการที่ดี แล้วก็ ในการดูแลลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราตัดสินใจเลย ก่อนที่จะซื้อ ถึงแม้ว่าก็ได้ดู Great Wall มานานแล้วล่ะ แต่ ยังไม่มั่นใจจนเห็นว่ามีศูนย์ Great Wall ของเอกระยองเนี่ย ทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น แล้วก็ ในวันที่มาดูตอนแรกก็ยังไม่ได้ตั้งใจว่าจะซื้อ แต่หลังจากที่ได้มีการพูดคุยกันเสร็จเนี่ย ก็เชื่อว่า เราซื้อรถไปแล้วจะมีการบริการอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ คิดว่าอันนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยทำให้ลูกค้าท่านอื่นๆ น่าจะมั่นใจในการ ซื้อรถ ของ Great Wall ได้นะครับ